ใจคืออยากไปต่างประเทศ เพื่ออยากให้ชีวิต อ่า ทางด้านครอบครัวดีขึ้น เพราะว่าอยู่ประเทศไทยมาอายุ สามสิบ กว่าปีก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ช มันไม่พอ มันไม่พอกินสำหรับครอบครัว แล้วมัน เอ่อ ทางด้านการเงินน่ะ มันไม่ได้เลย
ได้งานค่ะ ได้งานได้ทำงานที่ดี ได้เงินเดือนที่ดีค่ะ จะได้ตาม ตามที่ นายกคนใหม่เขาให้ค่ะ
ประจำสำนักเลขานายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่กระทรวงแรงงาน การและคุ้มครองแรงงาน ท่านบุญยวบุญเอกร ผู้ตรวจ การสำนักงานประกันสังคม ท่านผู้จัดหางานจังหวัด นครราชสีมาแทนอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมา ท่านผู้แทนหอการค้าจังหวัดโอโคราช สองพันยี่สิบสาม ในวันนี้
สาม สอง หนึ่งครับ เชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ให้กับการเปิดงาน Job Expo โคราช สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ งานก็จะมีไป สอง วันด้วยกันนะฮะในวันนี้แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับ
งานต่างๆรวมทั้งการเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์ด้วย ออกไอเดียเองคิดเองนะคะหรือไม่ต้องที่จะ ด้วยถ้าใครอยากจะลองชิมหรืออยากจะซื้อสินค้าก็ทำได้ในงานของเราเรื่องสำคัญคุณการโฆษณาด้วยเท่านั้นไม่พอค่ะเรายังมี
ใน Facebook อะ ไม่กูสมัครออนไลน์มาแล้วไง
ข้อมูลอาหารที่แจ้งหรือนะคะพิธีกรอะไร
อยากได้งานประเภทไหนครับ
เอ่อ ใจคืออยากไปต่างประเทศ เพื่ออยากให้ชีวิต อ่า ทางด้านครอบครัวดีขึ้น เพราะว่าอยู่ประเทศไทยมาอายุ สามสิบ กว่าปีก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ใช่ ก็คือถามว่าค่า ความมั่นคงของประเทศไทยอะมันก็ดีนะคะ แต่ว่ามันไม่พอ มันไม่พอกินสำหรับครอบครัว แล้วมัน เอ่อ ทางด้านการเงินน่ะ มันไม่ได้เลย มันเลยทำให้คนไทยอะอยากที่จะไปต่างประเทศ ใช่ค่ะ แล้วหนูก็เป็นอีก ส เสียงหนึ่งที่อยากไป <chuckles> เพราะดูแล้วก็คือแบบเงินเรากับเงินเขามันต่างกันมาก ใช่
คาด มามาร่วมงานนี้เราคาดหวังอะไรครับมาร่วมงานวันนี้
ได้งานค่ะ ได้งานได้ทำงานที่ดี ได้เงินเดือนที่ดีค่ะ
แล้วเรื่องค่าแรงล่ะเราคาดหวังไหมจะได้งาน
คาดหวัง
คาดหวังว่า
จะได้ตาม ตามที่ นายกคนใหม่เขาให้ค่ะ